สบายดีกันทุกผู้ทุกคน ผู้ที่รับเบิ่งรับชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็จะได้มาบวชนาคกันอยู่ที่วัดทะลอก ตำบลใจดี อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้ก็เป็นวันดีแล้วนะมื้อนี้เนาะ ได้มาบวชนาค อุปสมบทเป็นพระ เพื่อสิได้จำพรรษา ช่วงนี้ก็กำลังรอเนาะ กำลังรอกัน <coughs> กำลังรอถึงเวลา ช่วงนี้ก็ท่านพระสงฆ์เพิ่นก็กำลังฉันเพลเนาะ เริ่มฉันเพลก่อน ฉันเพลก่อน ฉันเพลเสร็จเพิ่นก็สิได้บวชกัน ไปเบิ่งบรรยากาศด้านนอกก่อนเนาะ เบิ่งบรรยากาศในช่วงนี้ที่มานั่งรอกันเพื่อสิได้เวลาถึงเวลา พาชมพาเบิ่งบรรยากาศด้านนอก โซเลกันเล่นกันอยู่ ตามภาษาชนบทพื้นบ้านอีสานตอนล่างเฮา นี่ละ อ๋อ นี่มีของโปรยทานบ่นี่ สิแม่นของโปรยทานเพิ่นละนี่ ของโปรยทาน ไปกันแสงตะนาน นี่แหละบรรยากาศงานบวชของชนบท ของชนบทอีสานตอนล่าง กำลังมานั่งรอกันอยู่ เพื่อสิได้เวลา ท่านครูบาอาจารย์ก็กำลังฉันเพลกันอยู่ ช่วงนี้ ทุจ้า โอ้ เก่ง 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 เบิ่งบรรยากาศด้านนอกก่อน บรรยากาศในวัดทะลอกนี่เป็นโบสถ์ เป็นอุโบสถเพิ่น เป็นอุโบสถของวัดทะลอก วัดเจ้าคณะตำบล เป็นตู้เครื่องเสียง <laughs> คณะรำปิดเครื่องเสียงกันไว้ก่อน ดี ดีแล้ว ดีแล้ว ปิดเครื่องเสียงไว้ก่อนเนาะ พุ้นถึงเวลาแห่นาคจะค่อยเปิดใหม่ พักผ่อนหูก่อนจะคาว พักผ่อนหูก่อนจะคาว จะเป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำ มีผักตบหลาย ผักตบ ผักบอด ผักปอด เพิ่นว่าหั่นเนาะ ผักปอด บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นผักตบ ผักตบสิแม่นแนวหนึ่งมา ผักตบ ผักตบสิแม่นใบแฉกๆ สิเป็นแฉก อันตัวนี้มันสิเป็นผักปอด ผักปอดตามภาษาพื้นบ้านอีสานเฮา ผักปอด แต่บางท่านเพิ่นก็เอิ้นผักตบ แต่ผักตบ อันหนึ่งผักตบ ผักตบชวา ผักตบชวาเป็นใบแฉกๆ ใบแฉก ใบสิยาวกว่านี้ ใบสิยาว ชมบรรยากาศ นี่เป็นเครื่องบวชเพิ่น เครื่องอัฐะ อัฐบริขารในการบวชครั้งนี้ ชมบรรยากาศด้านนอก โอ้ เพิ่นมายกกุฏิหลังใหม่อีกแล้วตั๊วนี่ ยกกุฏิหลังใหม่อีกแล้วนี่ เป็นกุฏิหลังใหม่ บ่ทันได้ขึ้นบ่ บ่ทันได้ขึ้นอยู่บ่นี่ สงสัยบ่ทันได้ขึ้นอยู่ดอก บ่ทันมีบันได บ่เห็นบันได ไม้เก่าเพิ่นรื้อมาจากพุ้น จากศาลาหลังเก่า ศาลาโรงฉันหลังเก่าเพิ่นรื้อมาสร้างใหม่ เดี๋ยวนี้เพิ่นสร้างคอนกรีตกันแล้วล่ะ รื้อมา เพิ่นสิมาสร้างหยังต่ออีกน้อนี่เนาะ สร้างกุฏิละนะ สร้างหยังตัวใหม่ที่ต้องสร้างละ ต้องมีแนวสร้างละ คันบ่สร้างแนวหนึ่งก็แนวหนึ่ง เป็นไม้เก่ารื้อออกมา นี่สิเป็นมณฑปเพิ่น ว่าเป็นเมรุ เป็นเมรุหรือว่าเมรุ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าสิมีงานศพนำบ่มื้อนี้ ว่าสิมีงานศพ สิเผาศพกันละมื้อนี้ ได้ยินข่าวๆ ช่วงบ่ายนะ สิแม่นช่วงบ่ายละ ประเพณีทางนี้มี เพิ่นเฮ็ดกันช่วงบ่ายเผาศพกัน มื้อนี้ก็สิได้มาบวชเนาะ บวชพระกัน อยู่วัดทะลอก บรรยากาศด้านนอกเป็นประตูโขง ประตูด้านหน้า ด้านทิศตะวันออกนะ ด้านทิศตะวันออก ติดกับทุ่งไฮ่ทุ่งนาล่ะนี่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพิ่นทางด้านนอก ทางพุ้นสิแม่นศาลาเพิ่นบ่ ศาลา ศาลาการเปรียญ โอ้ แม่นหอมลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้น ปิ้งหอมกลุ่มเลย ชิ้น ตัวนี้สิแม่นเตรียมพร้อมบ่ เตรียมพร้อมงานศพเพิ่นบ่นี่ โอ้ เพิ่นเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วตัวช่วงบ่ายนี่ เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ป่าไม้เพิ่นก็ร่มรื่นหลาย แต่ต้นตะเคียน นี่ต้นตะเคียนมีแต่ต้นงามๆ สูงๆ ทั้งนั้นเลยพุ่น ยาวอลาดเลยต้นตะเคียน ศาลาการเปรียญ ศาลาการเปรียญเพิ่น ศาลาการเปรียญวัดทะลอก ประดับดอกมงดอกไม้สวยงามอลังการอีหลีเตือน ประดับดอกไม้ วัดเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้านดี วัดเพิ่นก็ได้ ไปชมบรรยากาศเบิ่ง เอ้ย บ่แฮก็แฮ แต่ว่าลูกเอาปุงฉันเด้อ นะ เด้ ฉันเด้
មុនលោកเอาฉัน
ទេ ទេ ฉันទេ មុនលោកฉันเต้า ប្រាប់លោកថាគឺฉันត្រង់អី គឺฉันត្រង់ទេ บรรยากาศ โยมเพิ่นนิมนต์ไปฉันเพล บ่เคยฉันเพลนะ ฉันอยู่ แต่ว่ามื้อฉันมื้อบ่ มื้อฉันมื้อบ่คือว่าล่ะ บรรยากาศ มีแต่คนรูปหล่อๆ ทั้งนั้นเลย มาในงาน
มันฉันเหรอ
เต้ ฉันเต้
เราประทาน
โน้ ตะปรับเฮ้ย โอ้ย จานที่ตะปรับลูก
ประทานเราฉันแต่ว่า
คือฉันตรังเอ้ย บ่ฉันก็ไปฉันของตีหน่วย ยกย้ายกันไปทางใดอีกเนาะ เสียง เนียกงอยโหบายสันเด้อ เนียกตักละเวยละเงยนะ เนียกงอยโหบายสันตักละเงยเคลียนนะ นี่บรรยากาศ หอระฆัง ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก็พาชมบรรยากาศในวัดในวา วิวในวัดในวาเพิ่น ก่อนสิได้มีพิธีบวชกัน มีพิธีบวชก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สบายดีอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้ได้สร้างคลิปกันออกมาอีกนะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนกันทุกผู้ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ